ศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาทำหน้าที่เป็น One Stop Service Center สำหรับงานบริการด้านต่างๆของหน่วยงาน มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับสู่มาตรฐาน ศูนย์ราชการสะดวก หรือ GECC ของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
เรามีหน้าที่หลักในการพิจารณาอนุญาตด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพและสถานพยาบาล เช่น ยา อาหาร สถานพยาบาล และรับแจ้งเรื่องร้องเรียน รวมทั้งการออกให้คำแนะนำเชิงรุก แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่ต่างๆ ศูนย์บริการตั้งอยู่ที่ชั้น 1 ข้างตึกอำนวยการ เปิดให้บริการตามวันและเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน การเดินทางสะดวก สบาย เข้าถึงได้ง่าย มีป้ายบอกทางทั้งภายในและนอกอาคาร ผ่านการออกแบบอาคารเพื่อรองรับกลุ่มผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และจัดเตรียมห้องปฐมพยาบาลพร้อมช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน มีจุดก่อนเข้าสู่บริการ จุดแรกรับ และจุดให้บริการที่ชัดเจน พื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ ภายในศูนย์บริการสว่าง โปร่ง โล่ง สบาย มีระบบจัดลำดับคิวที่เป็นธรรม ทั้งบัตรคิวและจองคิวออนไลน์ มีจุดประเมินความพึงพอใจที่ง่ายกระชับชัดเจน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับผู้มารับบริการ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ พร้อมสัญญาณเสียงและแสงกรณีขอความช่วยเหลือ มีพื้นที่สีเขียวสาธารณะที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจ นอกจากนี้ในปีพ.ศ. 2565 ได้ปรับภูมิทัศน์ภายในอาคาร และเพิ่มพื้นที่ให้บริการแก่ผู้รับบริการเฉพาะกลุ่ม ได้แก่ ศูนย์ให้คำปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพและสถานประกอบการ และศูนย์บริการกัญชงกัญชาจังหวัดนครราชสีมา ส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทนตามแนวคิดเรื่องความเป็นกลางของคาร์บอน ทั้งนี้เราได้คำนึงถึงคุณภาพการให้บริการเป็นสำคัญ จึงมีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการจากหลายช่องทางได้แก่ 1. ผู้รับบริการแต่ละวัน และผู้รับบริการที่จุดบริการต่ออายุใบอนุญาตประจำปีแบบ One Stop Service 2. ผู้รับบริการแต่ละกลุ่ม ซึ่งดำเนินการโดย Third Party เพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม เช่น เพิ่มจุดจอดรถ อบรมพฤติกรรมบริการ ชำระค่าธรรมเนียมแบบ One Stop เพิ่มช่องทางบริการผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ FDA Korat e-Service ในรูปแบบ Omnichannel มีแผนภาพแสดงลำดับขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน รวมถึงติดตามสถิติแนวโน้ม และระยะเวลาเฉลี่ยในการให้บริการแต่ละวัน จัดทำระบบแจ้งเตือนและติดตามสถานะบริการทางออนไลน์ พบว่าอัตราความทันเวลาตามคู่มือประชาชน มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเพิ่มเทคโนโลยีนวัตกรรมบริการ ด้วยระบบ e-submission จากส่วนกลาง เพื่อยื่นคำขอ ลดการกรอกข้อมูลซ้ำซ้อน ได้อย่างเบ็ดเสร็จทางออนไลน์ ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังเพิ่มช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย จากเดิม 4 ช่องทาง เพิ่มเป็น 13 ช่องทาง มีแผนการติดตามผลการดำเนินงาน เช่น แนวโน้มสถิติผู้รับบริการแต่ละกลุ่มแต่ละช่องทาง ผลการลดขั้นตอนการให้บริการโดยใช้ Lean Concept มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ มีแผนการบริหารความต่อเนื่อง พร้อมทั้งเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนรับทราบ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน มีบุคลากรผู้ให้บริการที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างเพียงพอ มีระบบจัดเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ผลเพื่อเสนอส่วนกลาง และใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลเพื่อพัฒนาระบบให้ทันสมัย และเรายังคงมุ่งมั่นที่จะยกระดับมาตรฐานให้บริการประชาชน ด้วยระบบดิจิทัล สะดวกทุกที่ทุกเวลา พร้อมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน โดยลดขั้นตอนลดเวลา บริการทั่วถึงและโปร่งใสสืบไป